ผัดแขนงเต้าเจี้ยวครับ ผัดแขนงผมล้างมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะล้างซ้ำอีกครั้งหนึ่งอันนี้เราหั่นนะครับ ผมหั่นแต่หัวอย่างเดียวนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราไปล้างซ้ำอีกหนึ่งน้ำนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สะเด็ดน้ำนะครับ มาตั้งเตานะครับ ให้น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่กระเทียมเลยเห็นไหมครับ กระเทียมผมบุบแค่นั้นเองนะครับ หลังจากกระเทียมหอมๆแล้วก็ใส่ผักไว้ แล้วใส่ซอสปรุงรส1ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำมันหอย 2 ช้อนโต๊ะ ใส่เต้าเจี้ยว 1 ช้อนโต๊ะ เราไม่ใส่น้ำปลานะครับ เพราะเต้าเจี้ยวเขาเค็มอยู่แล้ว น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่พริกสดแล้วก็พริกป่นลงไปหน่อยหนึ่งนะครับ หลังจากเราใส่ครบทุกอย่างแล้วนะครับ เราเริ่มเร่งไฟเป็นไฟแรงแล้วนะครับ เพราะจะได้ผักเขาจะสดและกรอบนะครับ เราใช้เวลาผัดในกระทะนะครับ ก็ประมาณ 3-4 นาทีนะครับ ผักแขนงมีหลายแบบด้วยกันนะครับ ถ้าเป็นก้อนอันนั้นคือผมว่าจะกรอบกว่านะครับ อันนี้เขาเป็นใบแล้วนะครับ ยาวๆ ผมว่าอาหารพวกผักเราทานร้อนๆถึงจะอร่อยนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วย